น้องเกลเหรอน้องเกลเหรอเกลเกลจะไปไหน ดูน้องแกะเหรอเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวเขาก็เดินกลับมา เดี๋ยวเขาก็กลับมา แกะตัวเล็ก มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่น้องแกะ บรรยากาศน่ารักมากเลยครับ น้องแกะฟาร์มแกะ แดนพนา ตัวเล็กๆก็มี
เดี๋ยวมาถ่ายที่ย่าถ่ายให้มา
อ่าน้องเกล น้องเกลวิ่งวิ่งวิ่ง ไปถ่ายมุดเอ็ก ถ่ายมุดเอ็ก
เดี๋ยวมาเร็วเร็ว เร็ว น้องเกียว น้องเกียวมาอยู่ข้างพี่เกดเกดสิลูก
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย อ่าแกะไปแล้วแกะไปแล้ว
ไม่กลัวนะนั่งดีๆ
ไปแล้วไปแล้ว
แกะเดินผ่าน
เหม็นด่ามันบ่ ขอถ่ายรูปหน่อยนะซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์เอ็ก
ซุปเปอร์เอ็กซ์เหรอปะร้อนไปลูกปะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
หนูจะถ่ายเหรอ
ตะกี้เกลนั่งขี้
อันหนึ่งสองสาม ไปยืนกับแกะไปถ่ายให้อีก
คนเพื่อนอีกแล้ว
นะ
แดะมาก
อืมตัวนี้ขนงามนะเนี่ย อืม กำลังกินหญ้านะ
เย็ดหันหน้ามาหน่อย
อย่ากวนอย่ากวนเขาว่าจะกินหญ้าเขาว่า <laughs> อ้าวตัวนี้กินน้ำแล้วอ้าว
ขี้ใหญ่นะ ขี้ข้างใหญ่
กินน้ำกินน้ำ
มาเดินเข้าร่มไปเดินเข้าร่ม
ตัวนี้มันไม่ว่าอะไร
เออกินน้ำหน่อยเนาะ
ดูคนมันเดียบดึง
เออเขากำลังกินน้ำ ขนเต็มเลยตัวเนี้ย ขนหนาปึกเลย
ว้าย
อืม
ชอบตัวนี้
อ่า กินน้ำอยู่ค่ะอร่อยไหมถามดู
อะไรไหม
ครับ มันไม่มีผ้าพัน
อ่า
อะไรไหม
คอ
อร่อย
ดูสิดูภาพมันด้วยมันเป็นผู้ชาย
อืม ฮะ
มันเป็นผู้ชาย
ดึงขนออกมา
ตัวนู้นมันไม่ให้เล่นด้วยหรอกตัวนั้น
อืม
ดูดิใครมองมันก็วิ่งหนี
อืม
ไม่ถูกไหม
เนี่ยขนเขาเราไปทำ เสื้อกันหนาวนะอุ่นมากเลยนะ
เหมือนน้ำจิ้มจุกไปเล่นชิงช้ากันนั่นแหละ
อ่าฮะฮะ เคสเคสเข้าร่มเข้าร่ม อย่าไปตากแดดมาก
ดูสิมันน่ารักมากเลย
พอแล้วไปอยู่ในร่มไป
ดูแก้มมันน้องโจดูแก้มมัน
โทรศัพท์หนูเราไปถ่าย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ
พี่แต้วไปนั่งเก้าอี้จิ๋วกันไหม นะ
ที่ไม่เลื่อนผ่านดูคลิปดูโฆษณาจนจบ
กัน
ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม